สวัสดีค่ะคุณก้องภพ
สวัสดีครับ
พอดีเอาเอกสารมาให้เซ็นนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเรื่องราคาบ้านพอดีว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเหมือนกันเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าช่วยๆกันนะคะ นี่กุญแจบ้านนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ไว้เจอกันนะคะ
ครับครับผมเช่นกันครับ พี่ครับแล้ว <laughs> พี่ครับ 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 พี่ ได้ยินผมไหมพี่ สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับพี่
พอดีผมเอาสัญญาเช่าบ้านมาให้เซ็นนะครับ
โอเคพี่เดี๋ยวเซ็นเลย ครับ นี่ครับพี่ โหพี่ผมโชคดีนะที่เจอบ้านพี่อ่ะถ้าไม่งั้นผมไม่มีที่นอนนะพี่บอกตรงเนี่ย
บางทีคนเรา ก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปนะครับ
ครับพี่
นี่กุญแจครับ